เบลล่า ราณีไหว้ขอพรแม่ย่าถ้ำนาคี แต่กลับเห็นภาพเงาสะท้อนชัดเจน เรียกได้ว่าในช่วงนี้เป็นช่วงที่เหล่าคนดังในวงการบันเทิงต่างเดินทางไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์พ่อปู่อือลือนาคราชที่ถ้ำนาคาจังหวัดบึงกาฬ โดยนางเอกสาวอย่างเบลล่า ราณีก็ได้ควงคุณแม่ปราณีและผู้จัดการส่วนตัวไปกราบไหว้ด้วยกัน ทั้งนี้นอกจากไปถ้ำนาคาแล้วนั้นเบลล่ายังได้ไปเยือนอีกหนึ่งสถานที่ชื่อว่าถ้ำนาคี ซึ่งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเดียวกัน ซึ่งมีความเชื่อว่าเป็นย่าพญานาคราช และแฟนคลับเองต่างก็อิ่มใจไปกับบทคำพรรณนา พร้อมกับความสวยงามของถ้ำนาคีอีกด้วย โดยได้มีหนึ่งในภาพที่สาวเบลล่าทำให้แฟนคลับต่างรีบซูมเข้าไปดู พระพุทธรูปปางนาคปรกสามเศียรที่สะท้อนจากผิวน้ำ สร้างความงดงามและความศรัทธา ทำให้เหล่าแฟนคลับถึงกับแห่สาธุกันเป็นแถว ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ ขอบคุณค่ะ